สร้างตรงนี้เลยให้ประชาชนรู้ว่าตกนรกเป็นยังไง
อืม ให้ต่อหน้าตรงนั้นเลยทุกครั้งที่เออ
เขาจ่ายครับเขาจ่ายตังค์อาจารย์ไม่รับรู้เลย
เออฮะ
แล้วก็จำหน่ายวัตถุมงคลให้ใช้ชื่อการสร้างเหรียญ
ครับ
5 แถว
อืม ครับ
คนละ5แถวที่มีปัญหานะ
ครับ
ทางวัดสร้างเองแต่ใช้ยัน5แถวโดยให้ใช้สิทธิ์ของอาจารย์หนู
อืม
คนเข้ามาคืออาจารย์นั่งปกเลย
ครับ
แล้วก็ให้นิมนต์พระเกจิมาร่วมคือปลุกเสกคน
ครับ
ร้ายกับกลายเป็นดีดวงประสูติพระพุทธสัตรูปปรินิพพานแต่เงินรายได้ทั้งหมดที่วัดน่ะให้วัดไป
อืม ครับ อืม แสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ขอดูเลยใช่ไหมครับว่าทุกบาททุกไม่เคยเลย
ไม่เคยขอดู
เออ
แล้วคนที่มาเสียตังค์ก็คือทุกคนรู้หมด
ฮะ ครับ
คน
ถ้าอย่างนั้นผมฟังแล้วก็จริงๆแล้วพระครูใบฎีกาที่จริงๆแล้วก็ได้
ได้เงิน
เออ
คนที่เก็บตังค์ก็คือมีผู้หญิงอ่ะ
ครับ
เลขาเป็นผู้หญิงสีกาคนสนิทเป็นคนเก็บตังค์ทั้งหมด
อืม
ถ้าจะเจาะถามขอไปถามคนนี้
อันนี้เป็นประเด็นใหม่เลยนะฮะอยู่ๆอาจารย์หนูกันภัยพูดแบบนี้
ไม่รู้ อาจารย์ไม่ได้พูดคนเดียวทุกคนรู้หมด
อืมเป็นคนดูแลเงินให้วัด
ก็ เป็นคนไปจ่ายตังค์ลูกศิษย์อาจารย์ที่อาจารย์นั่งสักอ่ะบินเนี่ย
ครับ อืมครับ
เขาก็ประกาศไม้เปล่าใครจะสักมาทำบัตรก่อนนะใครจะสักมาทำบัตรก่อนมาอาสาทำบัตรข้างล่างเลยทุกคนก็มาหาผู้หญิงคนนี้
อืม เออ ครับ เออ
แล้วเก็บตังค์
ถ้าอย่างนั้นเท่ากับว่าถ้าผมฟังอาจารย์หนูกันภัยพูดมาทั้งหมดการสร้างหลวงปู่ทวดไม่ได้เริ่มมาจากตัวอาจารย์หนูกันภัยถูกไหมฮะ
ใช่
เริ่มมาจากทางฝั่งวัดมากกว่า
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนเริ่มจากอาจารย์
เออ
ก็คือทำสัญญากับอาจารย์
อ๋อ
แล้วอาจารย์ที่ขึ้นไปช่วยทางวัดเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไม่ได้แตะเลยเงินตรงนี้
อืมอืม
ร่วม30กว่าครั้งเป็นเวลา 2-3 ปีเงินตรงนี้อาจารย์ถามว่าร่วม30กว่าล้านนี่ไปไหน
ครับ อืม อืมอืม
ประเด็นนี้เลย30กว่าล้านไปไหน
อืม
หลังพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเจ้าวาด
ครับ
<coughs> ไม่ใช่เจ้าวาดอยู่ๆปุ๊บ ช่างหล่อโทรมาเลยอาจารย์แล้วนั่งสักที่เนี่ย
อ่า ครับ
อาจารย์ผมหล่อไม่ได้แล้วนะบอกทำไมอ่ะเงินเจ้าวาดไม่ส่งบอกเอ้าแล้วยังไงเนี่ย
อ่า
ผมไม่รู้ผมหล่อไม่ได้เอ้าเราคิดในใจทิพหายแล้วกูเสียแล้วงานนี้
ครับ อืม
พังเลยดีกว่า
เพราะรู้ว่าเงินก็คือเวลาไปงานอะไรเขาเก็บหมดแต่ทำไมไม่ไปจ่ายช่างหล่อ
ไม่ใช่เก็บหมดเราไม่ว่า
อ่าฮะ
เราส่งตรงนี้ที่เขามาเอาตังค์เจ้าวาดมาเอาเงินตรงนี้มาเอาตังค์
อืมอืม อืม ครับ
มีหลักฐานหมดแล้วก็ได้เซ็นใบอนุโมทนาบัตรไว้เซ็นบ้างไม่เซ็นบ้างก็รวบรวมได้ก็
อืม ครับ
หลายสิบล้าน
หลายสิบล้าน
ก็หลายสิบล้านพอสมควรตรงนี้ข้อมูลนะ
เออ ฮะ
มีหลักฐานหมดเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
อาจารย์ก็เลยโทรไปทางวัดเทาะเลยชวนต่อยเลยอ่ะ
อืม
เอ้ยหลวงพ่อทำไมไม่ให้ทางวัดว่าผมเสียหมดเลยหลวงพ่อเอาตังค์ไปไหน
อืม อ่า
แล้วผมไปช่วยสักหลวงพ่อหลวงพ่อไปไหนอ่ะแล้วหลวงพ่อไปเรียกลงเรียรายแล้วจัดงานพิธีหนุนดวงหนุนดวนคนหลายหมื่นคนหลวงพ่อเก็บตังค์เงินไปไหนหมดนะ
ครับ อืมอืม
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจใช่ไหม
อืม
เอาแล้ววะงั้นหลวงพ่อมาคุยกับผมด้วยนะผมหันหลังเลยแล้วต่อไปผมไม่สร้างแล้ววันนี้หลวงปู่ทวดเสร็จผมไม่เอาแล้วนะ
อืม
หันหลังเลย
ครับ
อาจารย์ก็ส่งเงินเองเลยโดยการส่งเช็คไอ้เงินผ่านธนาคาร
ครับ ไปให้ใครครับ
ให้กับช่างหล่อโดยตรงเลย
โดยตรงแล้วไม่ผ่านกับเจ้าอาวาสรูปนี้อีกแล้ว
ไม่คุยแล้ว
อืมแสดงว่าช่างหล่อเขาก็ต้องไปสร้างของเขาเองในวัด
ไม่ต้องคุยกันแล้ว ไม่ใช่ในวัดเขาที่โรงหล่อ
อ๋อที่โรงหล่อ
เขาสร้างเสร็จอาจารย์เลยส่งเร็วมากส่งไปเรื่อยๆส่งจนกระทั่งหมด
ครับ ครับ อืม
โรงหล่อทำไม่ทัน เพราะงานเขาเยอะ
อืม ครับ
สร้างยังไม่ทันเสร็จเลยพอแค่ตั้งปุ๊บยังไม่บางครั้งไม่ได้ข่มไม่ได้ขัดเลยทางวัดเอาเสียนไปแห่ละ
อืม
แห่ขึ้นเหนือลงใต้ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ระหว่างแห่ก็ด่าอาจารย์ไปเรื่อยเห็นลูกศิษย์โทรมานะ
อ๋อ ครับ อืมอืมฮะ
ก็บอกว่า แห่ไปเนี่ยอาจารย์หนูไม่ให้ตังค์วัดเข้าไปเรียรายกันไปตรงนู้นก็น่าจะหลายสิบล้านเหมือนกัน
อืม ครับ
นะคิดไปเฉยนี่เดี๋ยวไปนั่นนะ
อ่า ฮะ ฮะครับ
พอเสร็จสรรพเรียบร้อยระหว่างนั้นปุ๊บเว็บไซต์ของวัดแม่ตะไคร้เริ่มด่าแล้ว
อืม
อาจารย์ก็ดูตกใจลูกศิษย์อาจารย์ พ่อนี่ประจานเนี่ย หมิ่นประมาทเลยเนี่ยเอารูปเมียพ่อมารูปลูกพ่อมาแล้วเอาเสด็จเม้นมาเอานู่นนี่มาด่าประจานมีบ้านมีช่องมีสวนมีอะไรเนี่ย
อืม ครับ เออ
มาด่าเสียหายพ่อทำไงปล่อยก็เถอะแล้วแต่บุญกรรมลูกมันหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนกระทั่งครึ่งปีบอกต้องแจ้งเลยเฮ้ยอย่างนี้
อืม อืมแจ้งอะไรครับหมิ่นประมาท
ก็ต้องแจ้งหมิ่นประมาทใช่ไหมพอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็ไม่เคยตอบโต้เดี๋ยววันดีคืนดีก็มาอาจารย์หนูตายแล้ว
อืม ครับ อืม เออ
อาจารย์หนูโดนตีสังคมจะรู้เลยว่าอาจารย์พูดตรงนี้คือเนี่ยที่ประชาชนรู้แล้ว
ครับ อืม
อาจารย์หนูโดนแทงตาย
ฮะ
อาจารย์หนูขายยาบ้าที่สำนัก
อืม
เสพยาทั้งสำนักเลยเนี่ยน่าจะโดนจับแล้ว
คือข่าวลือออกมาเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นพอมันมีเรื่องกับวัดตรงนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆเลย
คือทางวัดเองเขาก็อ้างนะฮะว่ามันเหมือนกับต่างฝ่ายต่างอ้างเพื่อเอาไปหาผลประโยชน์
ตรงนี้ไม่รู้
อืม
ดูเอกสารพร้อมชี้แจงทุกกรณี
ฮะ อ่าฮะ
ถ้าอาจารย์ผิด
ครับ
ปิดสำนักไม่สัก
อืม อืม
พอกันที
อืม
ถือว่าทำบุญแล้ว
ฮะ
ได้บาป
มันมีอีกกรณีหนึ่ง
แต่อาจารย์ถือว่าไม่เป็นไรอาจารย์รับเคราะห์หมด
มันมีกรณีที่เกิดขึ้นก็คือเช่นถ้าผมเรียกถูกหรือเปล่าฮะบริษัทโอมหารวยหรือเปล่าฮะที่เข้ามาร่วมกับอาจารย์หนูกันภัย
ใช่ ไม่ได้เข้าร่วมมาบูชา
ใช้คำว่าอะไรฮะมาบูชา
ตรงนี้อาจารย์สร้างเอง
ครับ
ปั๊มเหรียญเองจ่ายตังเอง
อืม ครับ
นิมนต์พระมาปลุกเสกอาจารย์ปลุกเสกเอง
อืม
โดยที่ทางสำนักจัดทำขึ้นมา
ครับ
ก็เป็นของสำนัก
ครับ
แล้วโอมหาละรวยปุ๊บพ่อครับผมออกไปขอบูชาไปจำหน่ายบ้างแต่ผมต้องมีกำไรนะบอกได้งั้นอย่าให้ต่ำกว่า300โอมหาละรวยบูชาไปเหรียญละ300
อืม เออ อืม
300 เซ็นเช็คเงินสดมาให้
ครับ อืมฮะ
ก็เซ็นแล้วแต่ว่าเซ็นล่วงหน้าเซ็นล่วงหน้าก็
ครับ
สอบสวนกันเอาก็เซ็น
อืม
มาเช่าทิ้ง500เหรียญ1,000เหรียญ2,000 เหรียญแล้วแต่
ครับ
ก็ตอนนั้นต้องมีหลักฐานอยู่แล้ว
อืม
ว่าจะกี่ร้อยล้าน
คืออย่างนี้ที่ต้องถามอาจารย์หนูเพราะว่าทางฝ่ายวัดเขาก็บอกว่าบริษัทโอมหารวยไปโปรโมทว่าจะสร้างหลวงปู่ทวดวัดแม่ตะไคร้แล้วมันเหมือนกับว่าไปร่วมกับอาจารย์หนู
ไม่ถึงแน่นอน ไม่ได้ร่วมเข้ามาบูชา
อืมอืมฮะ
โปรโมทการโปรโมทเนี่ย
ครับ
ทางโอมหารวย เขาบอกว่าเงินส่วนหนึ่งไปสร้างอันนี้ต้องเรื่องของเขาแต่ถ้ามีหลักฐานว่าโอมหารวยเซ็นให้อาจารย์
ครับ อ่า ครับ
ไม่ดูที่หลักฐานตรงนี้
อืม ฮะ
แต่อาจารย์ได้ไม่ถึงแน่นอน
อืม
ตอนนี้ก็
ที่ผ่านมาได้ถามบริษัทโอมหารวยไหมฮะว่าเอารายได้ไปโปรโมทหรือเปล่าว่าจะไปสร้างหลวงปู่ทวด
พร้อมชี้แจง ก็คุยแล้วบอกว่า
เขาว่ายังไงฮะ
อาจารย์บอกว่าลูกเอ้ยลูกตุ้ม
ครับ
พูดตามตรงยื่นเอกสารตามเป็นจริง
อืม
เดี๋ยวรู้เอง โอมหารวยบอกอ้าวผมก็มีค่าใช้จ่ายของผมอะไรของผมแล้วผมก็ต้องเสียภาษีผมทำนู่นทำนี่ถูกต้อง
อืม ครับ
ยื่นตามความเป็นจริงเดี๋ยวอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเราต้องจริงลูก
อืม
เราเป็นคนไทยเราต้องจริง
อืม
เราอย่าเป็น ตาบาปของสังคม
ครับ ไม่แต่ประเด็นก็คือเวลาเอาเหรียญไปจำหน่ายหรือไปขายได้ไปบอกไหมฮะว่าจะเอาไปสร้างหลวงปู่ทวด
เขาบอกว่าเงินทำบุญส่วนหนึ่งสร้างสาธารณประโยชน์แล้วก็สร้างหลวงปู่ทวดสร้างวัดนู้นนักเรียนในร้อยทำนู่นทำนี่สร้างโรงพยาบาลอันนี้เขาแล้วแต่เขาโปรโมท
ครับ อ๋อ ครับ อืม แล้วแต่เขาอันนี้อาจารย์หนูไม่ได้รับทราบ
ไม่รับทราบ
อ่า
เขาการโปรโมทของเขาเขาบูชาจากเราไปแล้วก็เชิญอาจารย์ไปช่วย
ครับ อืม อืม
นั่งคุยว่าเหรียญรุ่นนี้ว่า
ครับ
สร้างมาจากนี้ปลุกเสกอย่างนั้นอย่างนั้น
อืม
แล้วเขาทางผู้ชมก็บอกเงินรายได้ส่วนหนึ่งเพื่อไปสร้างสาธารณประโยชน์สร้างวัดนู้นสร้างวัดแม่ตะไคร้สร้างหลวงปู่ทวดสร้าง
ครับ อืม อืม
ที่นู่นที่นี่แล้วแต่เขา
ครับแล้วเขาได้ให้มั้งไหมฮะอาจารย์หนูได้ถามไหมอย่างวัดแม่ตะไคร้เนี่ย อมมหารวยได้ให้มั้งไหม
เขาบอกว่าเขาเซ็นเช็คให้อาจารย์เนี่ยค่าบูชาเหรียญตรงเนี้ย
ครับ ครับ
มาให้อาจารย์ด้วยส่วนหนึ่งแล้วเขาก็ทำบุญตั้งหากด้วยเขาบอกเขาทำบุญไปหลายสิบล้านเหมือนกัน
ครับ อ๋อ เออ เท่ากับว่าบริษัทแห่งนี้ที่มากับอาจารย์หนูกันภัยไม่ได้ไปตกลงว่าจะจ่ายเท่าไหร่ให้กับวัดแม่ตะไคร้ถูกไหมฮะแล้วแต่จิตศรัทธาที่เขาอยากจะให้ก็ให้
ไม่มีไม่ได้ตกลงเลย ถูกต้องก็เหมือนกับบอกว่าปิดทองหลังพระก็เหมือนกับทำนองที่ว่าคือมหาอาจารย์แล้วแต่จะทำบุญมาก็
อืม ครับ อืม
ถ่ายรูปไปการให้ตังค์ถ่ายรูปหน่อยแล้วก็
ครับ อืม
อย่าลืมใบอนุโมทนาบัตรนะที่ผ่านมาเป็นอย่างนั้น
ครับและที่ผ่านมาเวลาสักยันต์สมมติสักที่สำนักสงฆ์เนี่ยที่เราคุยกันไม่ได้มีการ
ที่นู่นสักที่วัดใช่ไหม
สักที่วัดด้วยแล้วก็ที่นี่ด้วยไม่ได้มีการป่าประกาศไหมว่าทุกครั้งที่สักจะเอาเงินไปที่วัดแม่ตะไคร้ไปสร้างหลวงปู่ทวด
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
สักเงินทั้งหมดเลยนะถ้าสักที่วัดแม่ตะไคร้
ครับ อืม
เราไม่ได้แตะเงินนั่นเราถวายเราเดินทางขึ้นไปแล้วต้องการไปดูวิวดูอะไรเชียงใหม่ด้วยแต่ที่สำนักเนี่ยเงินส่วนหนึ่งซึ่งต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรต่ออะไรไงก็คือตอนนี้มันสิทธิของอาจารย์
อันนั้นให้เขา ครับ ครับ อืม อ๋ออ๋อฮะ
และอาจารย์ก็แล้วแต่ทำบุญอาจารย์
ครับ
ทำงานมาเป็นสิบสิบปีอ่ะอาจารย์ต้องเก็บหอมรอมริบ
เออ ครับ
ของอาจารย์เอาไว้
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าไอ้เงินส่วนที่สักที่สำนักเนี่ยมันแล้วแต่จิตศรัทธาถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้นจะให้หรือไม่ให้ก็ได้
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
เพราะทางหลวงพ่อนั่นก็อ้างบอกว่ามาสักที่สำนักคนมาสักอาจารย์หนูกันภัยบอกว่าเดี๋ยวจะไปสร้างหลวงปู่ทวดตลอด
ก็เงินรายได้ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งั
ม นแล้วแต่จะทำบุญที่ไหนก็ได้ไม่ได้สร้างวัดนี้วัดเดียวนะ
ครับ ครับ
สร้างวัดคงขวาง
อืมอืม
ศาลาโรงครัวสร้างจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับ
เป็นวัดศาลาการประเรียนสร้างวัดว่าทองจังหวัดตรัง
ครับ
น้ำภัยน้ำท่วมสร้าง
อืม
สังคมสร้างสัญญาณไฟแดงป้อมตำรวจโรงพักสั่งผู้กำกับรื้อทำใหม่หมดบวกไป 2 ล้าน2
ครับ อืมอืม
ล้าน
อันนั้นแล้วแต่จิตศรัทธาถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้น
จิตศรัทธาของเรา
จะให้หรือไม่ให้วัดแม่ตะไคร้ก็ได้นะเรื่องของผมแล้ว
ถูกต้อง สื่อมวลชนก็รู้ว่าอาจารย์สร้างสังคมเยอะทุกคนก็รู้หมดไทยไหนอาจารย์ช่วยหมด
อืม ใช่ฮะ อืมครับอยู่ๆข่าวมาปรากฏออกมาว่าโอ้โหอาจารย์หนูกันภัยรวยมากตอนนี้
โอ้โหดีเลยจ้ะถ้ารวยจริงก็ดีอะสิใช่ไหม
<laughs> เออ
ตรวจสอบได้
ฮะ
มันไม่รวยถึงขนาดนั้นพอมีพอกินเพราะอาจารย์ทำงาน
อืม จริงหรือเปล่าฮะหลวงพ่อก็นั่งออกมาแฉตัวเลขเลยมีรถกี่คันกี่คันเอาให้ลูกให้เมียเท่านั้นเท่านี้
แฉเอาออกมาได้ยังไงรถ
อืมอืม
ลูกชายอาจารย์เขาก็ซื้อรถไปฝากขายกันที่เต็นท์รถ
ครับ ครับ อืม
ก็ต้องมีการซื้อการขายอย่างอาจารย์ก็ต้องมีรถบ้าง
อ่า
อาจารย์ทำงานมา10 ปีไม่มีรถจะไปนั่งรถเก่าๆก็ไม่ใช่
อืม
เดินทางไปสักเมืองนอก
ครับ
ทุกประเทศ
อืม
อาจารย์ขนเงินกลับมา
ครับ
ทั้งแองจีน่าโจลี่ก็มาสักเมืองไทยก็มาสักถามอาจารย์ไม่มีตังค์เก็บมั้งเลยเหรอ
อ่า ครับ อืม
ตายเลยอย่างเงี้ย
อืม
ไปแบกข้าวสารกินดีกว่า
อืมไอ้เงินน่ะมีถูกไหมฮะถ้าอย่างนั้นก็
มีอยู่แล้ว
เออแต่
อาจารย์เก็บหอมรอมริบมา
แต่ประเด็นอีกอันหนึ่งก็คืออย่างล่าสุดวันนี้ที่มันเกิดกรณีลูกศิษย์บางคนมาให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวแล้วเหรอว่าออกจากสำนักอาจารย์หนูกันภัยอาจารย์หนูกันภัยไปสัญญาว่าเดี๋ยวจะจ่ายให้ปีละแสนในการดูแลแล้วก็หลังจากนั้นอาจารย์หนูกันภัยหายไปเลยไม่จ่ายมาอีกเลย
ครับ ก็ต้องดูนะว่าอันนี้
อืม ครับ
อาจารย์จะขอปิดไว้นิดนึงก็คือขอสงวนสิทธิ์ไว้นิดนึง
ครับ อืม
อาจารย์จ่ายเรื่องอะไรให้ด้วยความเมตตาไหม
อ่า ครับ
แล้วทำพอให้ความเมตตาแล้วคุณเป็นยังไง
อืม
ถามว่าถ้าคนลูกศิษย์อะที่ถูกไล่ออกแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่มีความเมตตาจะให้ตังค์ไหม
แล้วอาจารย์บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะลูกศิษย์ออกไปจากสำนักทำไมอาจารย์หนูกันภัยยังจ่ายเงินให้อีกทำไมฮะ
ก็ให้ด้วยความเมตตาก็กลัว
เป็นแสนเลยเหรอฮะ
ใช่ก็เขากลัวเขาไม่มีตังค์
โอ้โห อืม
นี่คือความเมตตา
อืม
คือเรารู้ว่าทางนี้ออกจากเราไปแล้วแต่ขอออกให้ดี
ครับ